นั่นตัว พี่มีแนวปอกตัว
พี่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 แดง
ปอกถั่ว
พี่ไปแบบ
อืมพี่มีแนวปอกตัวอยู่บ้านพี่มีแนวปอกเอาไปฮอดบ้านพี่ปอกเอา ไปละนี่ติ มื้อนี้มื้อนี้มีหมู่มาเก็บเด้อจ้ะ มื้อนี้มีหมู่มาเก็บไปพร่ำก็ได้อันอันถั่วก็ได้
อืม
ใส่โอ้ยมันหลายอยู่น้องพร นี่บ่ หน่วยนี้คือ
มันกระลอกเด้
หน่วยนี้บ่ทันเป็นตะแก่ดอก นู่นน่ะ หน่วยพร่ำแดงอยู่สูงๆมันมันมันเอาบ่ได้
เนาะ
มันบ่ทันสุกดอก
มันสุกสุกซ่าค่ะ
อืมสุกช้าคัก ต้นใหญ่วะ มาเก็บนัดนี่ซะก่อน อันต้นใดมันบ่สุกเราก็บ่เก็บละเอาเก็บเอาต้นมันสุก เก็บถั่วก็นำเก็บถั่วไปด้วยเก็บถั่วไปด้วยเก็บพลัมไปนำ พาพี่น้องเข้าป่าหาเก็บผลไม้ตากฝนพี่น้องเอ้ย ตอนออกมาก็บ่มีฝนเพราะว่ามาฮอดฝนตกบัดเนี่ย เอาเก็บถั่วก่อน
มันต้นหลายแถวพี่แดงเลย
เก็บถั่วก่อนเก็บถั่วอีกก่อน เก็บเอาถั่วนี่แหละ
เขาบอกว่ากินดิบได้บ่เนี่ย
ฮะ
เขาบอกกินดิบได้บ่
ก็สิบ่ได้อยู่บ่พี่กินเบิดๆไปหลายเที่ยวแล้ว <laughs> บ่ได้ล่ะ
ร้อนดีอืดท้องบ่
หรือว่าท้องพี่มันบ่อืดก็บ่จักดอกพี่มันบ่อืดเด้ ไม่เห็นมันอืดได้ล่ะ กินเบิดไปหลายงวดแล้ว
แดงๆมันแก่บ่พี่แดง
ตามันแก่ แก่มันแก่
อืมหลายอยู่นี่
สำหรับว่าสำหรับท้องพี่มัน มันจุได้ทุกอย่างเนาะ ท้องพี่มันจุได้ทุกอย่างนะน้องพร มันบ่มีการอืด เก็บนัดเก็บนัดโอ้ย ฝนก็ตกพี่น้องจ้า ฝนก็บ่เป็นใจให้วัยรุ่นเด้
โอ้ดูพี่แดงต้นนี้
นี่นี่ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพรเก็บนัดจะเข้ากัน
เดี๋ยวมาถ่ายรูปป้าแบบพวงมาลัยเลย
เก็บนัดจะเข้ากันเอาเก็บนัดพอนะเก็บแต่นัดแล้วบ่เอากล้องไปหา นัดเจ้าของจากเม็ดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนัดก่อนน้องพร เอานัดกันนะนัดก่อนนัดดกดกนี่ อืม อะไรเจ้า
อยู่ข้างในแต่จะถ่ายข้างนอกก็เขามาติดข้างในก่อน
หืม
จะถ่ายพวงข้างนอก
บ่
อืม มันงาม
เอาเป็นไดบอกอันนี้เฮา พอเก็บไป โอ้มันมันยังแข็งอยู่น้องพร
มันแข็งอยู่ตัวนิ่มก็มีพี่
บ่
นิ่มก็มี
อืม
แข็งแล้วมันส้มบ่
แข็งแล้วมันส้มตัวมันบ่แซ่บตัวเราต้องเอาแข็งเอานุ่มๆแหม
อืม หานิ่มๆ
อืม โอ้เดี๋ยวให้มันมันสมให้มันอันนุ่มก่อนจังเก็บ มันหลายอยู่แต่มันบ่ทันนุ่ม เนี่ย รอให้มันนุ่มก่อนจังมาเก็บเอามัน
เดี๋ยวเลือกเอาเลือกตัวนุ่ม
อืม ใส่ล่ะ ใส่ล่ะลูกมันนุ่ม
อืมดีตัวใดก็แข็งแล้ว
ใส่ล่ะลูกมันนุ่มนี่ติ นุ่มแล้วอันนี้ อันนี้ก็นุ่มแล้ว
มันยังไม่นิ่มมันยังไม่นิ่ม
มันยังไม่นิ่มมันยังไม่นิ่มอ่ะ
อืม เออตัวนี้คืออยู่นุ่มอยู่ตัวนี้
นิ่มปะ
อืม นิ่มแน่บ่นิ่มแน่นำกันบีบมัน
หาบีบเอา
เออตัวนี้นิ่ม
เออน้ำเกาะมือปักบัดนึงโอ้ยเนาะ
เออ ตัวนิ่มตัวบ่นิ่มเอื้อย
น้ำน้ำเปาะมือ
น้ำแบล็คเบอร์รี่ก็มากินตัวนี้
แม่น จุ่มกันอยู่ แบล็คเบอรี่กับพ่อแบล็คเบอรี่อะ
บ่ปานใดมั้งเนาะมันบ่นิ่มเนาะมันสิบ่หวาน มาแล้วเก็บไปจักหน่อยดอก
มาแล้วเก็บไปจักหน่อย ไปฝากเก็บเอาหลายเถอะมันบ่แซ่บ
เก็บหลายบ่ อืม
คันมันบ่นิ่มมันบ่แซ่บมันมันส้ม มันหลายอยู่แต่มันทำบ่ทันได้สุกเบิดไหม มีหน่วยสุกปะ
แข็ง
อืมโอ้ยไปมันยังแข็งอยู่น้องพรไป
เออนั่น
ไปไปเฮาไปเก็บเอาหน่วยมันสุกไปต้นมันสุกไปเฮา
ได้อยู่ก็ได้อยู่ตัวนี้ เออคือว่า เดี๋ยวต้องซ้ำนี่ได้บ่นี่ซ้ำนี่ได้บ่นี่
มันมันยังแข็งอยู่โอ้นิ่มนิ่มอยู่โอเค
บีบมึงดู เออข้อยก็เลือกเอาตัวนิ่มๆมันก็ได้อยู่เด้พี่แดง จับเอา จับข้างนอก แต่ต้นนั้นมันสิสุกบ่ต้นนั้น
สุกต้นอื่นสุกต้นนี้บ่ทันสุกมาไปไปต้นเอามันสุกไป
ไป
งานี่บ่ทันได้สุกค่ะพี่น้องมีหน่วยเน่าก็มี เห็นบ่นี่มันบ่ทันได้สุก พลัมเขียวนี่หวานเด้จ้ะ แต่ว่าต้นนี้เพิ่นบ่ทันได้สุกหลายอยู่ ดกดกดกพุ่นน่ะ ดกดก นั่นน่ะแต่เพิ่นบ่ทันสุกจ้ะต้นนี้ เบิ่ง ตรงนี้ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่แต่ว่ามื้อนี้บ่เก็บแบล็คเบอร์รี่จ้ะ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆจ้ะพี่น้องเอ้ยดกคักอยู่ พุ่นน่ะเต็มป่า มีแต่ของป่าหลายจ้ะ
มันสิได้ฉายาถุงมือมาบ่ใส่เด้
เอาเอาใส่ข้างอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งเก็บ <laughs> เฮ็ดคือพี่นะใส่ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเก็บ <laughs>
แหมหมากกะทันนี่แหละ
นี่ต้นนี้มันมันบ่ทันสุกเลยต้นเหลืองๆนี่บ่ทันสุกปานใด
มันเป็นหล้า
เออมันเป็นหลากว่าเขา
หลายหลายตามถนนหนทางขี่ไปโอ้เขาเจ้าเพิ่นปลูกตัวนี้
จ้ะนี่นี่ต้นนี้บ่ทันสุกปานใดนี่ แต่เฮาอ้อมไปข้างหลังไปเก็บเอาหน่วยมันสุกต้นมันสุก ต้นนี้บ่ทันสุกปานใด
มาชมสิ
อืมๆ
โอ้ยดกแท้
นี่นี่ไปชิมเอาทางนี้น้องพร
เนี่ยแต่ว่าลูกเหลืองมันหวาน
โอ้มันก็บ่หวานเสมอไปดอกมันบางต้นถ้าว่าคันมันสุกได้ร้อยมันสุกก่อน
เออๆอันนี้บ่ทันสุกบ่นี่
บ่บ่มามาเจ้าเจ้าต้องจับหน่วยนุ่มๆก่อนมันจังค่อยสิสุก
นิ่มอยู่นิ่มอยู่นี่นิ่มจักหน่อยนี่
นิ่มอยู่แม่นบ่ เอาเอาสิเอามามาพ่อ นี่มาเก็บเอาช่างนี้จังค่อยหวาน
อันนี้นิ่มด้วย
นิ่มแล้วบ่
เออนิ่มอยู่
เอาเอาเก็บซะ
เออ นิ่มอยู่เด้
อืม
หน่อยหนึ่งปนปนกัน
อืม
ปนปนกันไป ไป
ไปไปเก็บเอาเอาเอาเก็บเก็บ
มันนั่นตัวพ่อตัวแม่บ่นี่บ่
เอาเอาเอาลูกแดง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 ช้ำๆเด้อ
เออ
เอาแดงแดงช้ำๆแต่ว่าคันแดงแดงซ้ำนี่มันก็เก็บไปสองสามมื้อมันก็
เออ
มันก็หวาน แต่ว่าคันเอาแดงช้ำๆนี่ไปกินได้มื้อนี้ได้ <coughs> อืม
ค่ะค่ะ
กินเลยเนี่ยต้นเอาช้ำๆเนี่ยกินมื้อนี้เลย
อืม
อืม
บ่กินหลายดอกมื้อหน้ามาเก็บเอาใหม่ เก็บไปหลายก็กินบ่หวานปานใด
นี่นี่ นี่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 น้องพ่อมาเก็บเอามึงนี่อือหือนวลนวลนวลแดงแดงเนี่ยแดงแดง เก็บเก็บ อือหือ เนี่ยแดงแดงช้ำๆเนี่ยวุ้นนะพุ่นข้างบนพุ่นทั้งช้ำดี
อืม จะถึงขึ้นไปแล้ว
เอาถึงเพิ่นดอกดิ
เขาเอิ้นพลัมบ่คือเอิ้นหมากหยังอิหยังพลัมชนิดหนึ่งบ่
โอ้ย เขาเอิ้นเชอร์รี่พลัมแต่ว่าอันมันก็แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นเอิ้นไผเอิ้นมัน แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ใครจะเรียกแล้วแต่สะดวก เออบางคนก็เอิ้น <coughs> บางคนเขาก็เอิ้นอีกอย่างหนึ่ง
เออ
พี่แต่
กินเบิดทุกคน
แต่พี่บ่บ่เอิ้นนำเขาเพราะว่ามันเอิ้นยาก
อืม
อะไรที่เป็นลูกแบบนี้พี่เอิ้นพลัมเบิด <laughs> พี่เอาสะดวกเจ้าของเขาว่า <laughs> เอาสะดวกเจ้าของเขาว่า
ดก พอแล้วเอาแล้ว
พ่อหรอบ่
อืม เขาก็กินบ่เบิดหลายเนาะ
เอาพี่ก็มาเก็บเอาเกือบว่าแต่ว่าแต่เบิด
โอ้แอปเปิลบ่นี่มีแอปเปิล
ว่าแต่มันเบิดพี่ก็มาเก็บโลดน้องพร กินเบิดบ่ได้พี่ก็มาเพราะว่ามันมันอยู่ไกลๆเนาะมัน
อืมแม่น
ย่างมาเอาโลด มันอยู่ไกล เก็บไปนี่กินเบิดเลยเด้นี่
อือ แต่ว่า
กินเบิดมาใหม่อืม ให้มากินอ่ะ อันของปลาล่ะถือใจคักล่ะ
เขาก็เก็บเขาได้มีกิจกรรมเฮ็ดเนาะ
อืมเพราะบ่ว่าผักผลไม้
อืม
อันคันได้เข้าป่าแล้วมีแห้งคิงหลายล่ะ
<laughs>
<laughs> พ่อใหญ่ว่า เธอจะมันเลี้ยงง่ายเนาะว่าซั่นพาเข้าป่านี่มีความสุขหลายแล้วว่ะ
อืม
ฉันบ่ต้องพาเธอไปอันร้านอาหารแล้วว่ะ บ่ต้องพาไปเข้าร้านหรูๆพาเข้าป่าเธอก็มัก <laughs> พ่อใหญ่เลยถูกใจหลายแล้วว่ะถ้าเข้าป่าก็มักแล้ว
โอ้ยอยากให้พี่ทิพย์มาเห็นเนี่ยเนาะมันสิปวดเจ็บ
อืม
อือฮึ
เขามักนำเฮาบ่ล่ะ
แบบ
เก็บเก็บเก็บ
อืมเอาแหละมันมือใครเห็นก็ได้บ่ได้กินหลายปานนั้นดอกคือเก็บผักให้ล่ะ
เออ
เอาพอแล้วไปใส่ให้
ไปไปสัน เอา จ้ะ หน่วยเพิ่นน่ะดกดกเอาน้องฟ้อนถือกล้องให้แน่ เอาถือให้แน่
กดกดยัง
กดแล้วเอาถือให้แน่ถือให้แน่
เออ ป๊าด
เนี่ยหน่วยเขียวๆนี่แซ่บเนี่ยนุ่มๆเบียบเบียบนุ่มๆแล้วนี่แซ่บต้นนี่เขียวแซ่บ
เก็บเพื่อเลย
เก็บเพิ่นเลยบ่
อืม
เดี๋ยวหาเลือกเอาหน่วยเอานุ่มๆเอาบ่นุ่มก็ออกมานำกันบาดนี้ เอานุ่มแล้วนุ่มแล้ว
ฮะดกเนาะ
เออมันดกคักจ้ะ นี่ แล้วฮะลูกใดมันบ่นุ่มเราก็เอาไปบ่มเอาก็ได้อยู่เพราะว่ามันแก่เบิดแล้ว ลูกนุ่มกินมื้อนี้ลูกบ่ทันนุ่มเก็บมื้อหลัง
แต่งาเนี่ยก็กินบ่เบิดบ่ไหวแล้วเนาะงาเดียวเนาะ
เออ หลายคักอยู่ เดี๋ยวเด้ออันนี้มันคือจั่งทรงบ่ทันนุ่มปานใดนี่น้องพร เดี๋ยวพี่ไปเก็บเอางาอีกงาหนึ่ง โอ้ยนี่เด้
อืม
พวงนี่แหม เอามันเบิดโลดเบิดพวงแล้วเอ้า เออมึงไง โอ้ย เอามันเบิดพวงไปเลยมันหน่วย
อุ๊ยขอโทษค่ะเห็นหน้า ไปจอสนากันเนาะ
ขอโทษค่ะนะ
ไปตัดแล้วจ้ะ
จ้ะบ่เป็นหยัง
พัมเขียวพัมเขียว
พันเขียวหวานเด้อก็สิเก็บหลายนะ
อืม
หวาน นั่งกิน
พอไหม
นั่งกินอยู่เบิดมื้อ
พอไหม
ฮะ
พอไหม
ไม่พอเก็บก่อน
ไม่อาจจะวิดีโอนี่นะ
อันละเก็บก่อน ยังไม่พอ ยังไม่พอถ่ายไปเรื่อยๆ โอ้ยนี่ลูกดกๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พี่เก็บไปแล้วมันบ่เนี่ยบ่ทันเก็บบ่ทันเก็บได้งานนี้เก็บไปเก็บแล้วเนาะ
อือฮึ อือฮึ
โอ้ยพุ่นน่ะมันมันสุกอะหน่วยสุกอะหน่วยสุกเหลืองๆ
ปาด เหลืองเหลือง ลืมเปิดกล้อง
เปิดกล้องอีก โอ้เป็นหยังดอก โอ้ยเนาะหน่วยเหลืองเก็บเบิดแล้วยังไว้เปิดกล้องเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ลืม
เออ โอ้ยเนาะ ลืมปิด อ้าวเปิดแล้วเด้อ
นี่มาถ่ายทางนี้ไปมันจั่งสิเห็น
อือฮึ
นี่ถ่ายทางนี้มันจั่งสิเห็น ตากล้องตากล้อง อันนี้เก็บ เก็บ ไปล่ะ
โอ้ผักพี่นะคะเออครับ
คักคักคักแต่ว่า
มันแข็งว่ะ
แข็งอยู่บางหน่วยก็แข็งอยู่ เอาตัวสวยเลือกได้ไหม สโลแกนเฮาไหม
อืม
สวยเลือกได้ทุกคลิป หมู่แยกตัวกลับบ้านแล้วแวะมาเก็บหมากพลัมต้นนี้อีกก่อนจ้ะพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้สุกสุกคักพี่น้องเอ้ย จับนุ่มนุ่ม เพิ่นนุ่มคักต้องระวัง จับค่อยๆก็หล่นไวพี่น้องจ้ะ ตัวนี้ก็หวานหวานพี่น้องหวานหวานหวานบ่มี บ่มีส้มเลยต้นนี้ แต่ว่าเพิ่นอยู่สูงเนาะค่ะเนาะ สูงจนเก็บยากจ้ะพี่น้อง อันบ่มีผู้ถือกล้องให้ เมื่อกี้นี่หมู่ก็กลับแล้วเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องเขียวๆนี่หวานขนาดได้นุ่มแล้ว แต่ว่าเก็บยากค่ะพี่น้องต้นเพิ่นสูงไหม พี่น้องเพิ่นอยู่สูง เดี๋ยวสิพาพี่น้องกองเอาเด้อ สูงหลายพี่น้องจ้ะ แต่กองถึงอยู่ เนี่ย ว่าตอนเก็บมันก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่ามันอยู่สูงเนาะ สูงอีหลีเก็บยากค่ะ เอาเก็บตรงนี้ก็สิพอแล้วล่ะที่พี่น้องได้หลายเติบแล้วจ้ะ พาพี่น้องเมือบ้านละเก็บตรงนี้ก่อน เอาไป จ้ะพี่น้องจ้ามาฮอดบ้านแล้วสิไปเตรียมแกะพลัมเฮ็ดขนมให้พ่อใหญ่ก่อนจ้า เนี่ยจ้ะพลัมที่เราทำได้เก็บมาเนาะค่ะเนาะก็สิเอามาเฮ็ดอัน พายให้พ่อใหญ่เนาะจ้ะที่เหลือก็สิเอาไปเฮ็ดอืม crumble เดี๋ยวลองเฮ็ดพายมันก็หน้าตาอาจสิแบบว่า เอ่อประหลาดประหลาดจักหน่อยแต่ออกมาแซ่บแน่นอนจ้ะพี่น้องจ้ะรอชมเนาะค่ะตอนสุก